สบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปลายเบิดสุขุสุคนเบิดสุหมองสุบอนเบิดสุหมองทุกแกเด้อพี่น้องเด้อเนาะสบายดีตอนสีแรงๆพี่น้องเอ้ยตอนบ่ายๆว่าซั่นซะเนาะมันก็สิพาพี่น้องลงห้วยลงห้องคือเก่าหาหน่อไม้หัวมันพี่น้องเอ้ยจักสิได้พี่ซังแหละห้วยต่างห้วยห้วยนี่นะห้วยขี้เหี้ยว่าซั่น
สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะวันนี้ก็ออกหาอยู่หากินแหละเนาะ
เบิ่งดูสูตรนาง
เอาสุดนี้สุดมามาเฮือนก็เลย
สูตรออกข้างนอกพี่น้องเอ้ยบ่แม่นสูตรเข้าโคกเข้าป่าดอกเรื่องของเรื่องน่ะคือเฮามาจอบสร้างเฮ็ดห้องน้ำอะไรก็เลยถือโอกาสมาหาอยู่หากินเลยเนาะ
นี่หน่อไม้หน่อไม้บง
หน่อไม้บงนี่ใส่เลย
นี่เด้
ใส่อ่ะกูย <laughs>
อ้าวหน่อไม้ยามนี้ให้มันสั่นได้เนาะเอาโกยว่าสั่นฮะ
เออ เอาเอาเอา
เอาสิถามนี่
มีหน่อไม้ก็หน่อไม้นะมื้อนี้พี่น้องเอ้ยได้ผักน้ำก็เอาผักน้ำโลดมื้อนี้เนาะ
หาหน่อไม้บง
หาหน่อไม้เก็บผักน้ำนำแม่นว่าผักน้ำบ่
น้ำนี่ได้ผักน้ำเก็บมาแล้วงามงามพี่น้องหูจักผักน้ำบ่ลวกกินแซ่บ
อืมเด้แถวน่ะผักน้ำนี่นะข้างหน้าเจ้านี่เด้นี่ในตะพังนี่
อ๋อ
เก็บเอาอยู่
เออ
อยู่คำสมิงคือว่าน้อยๆนั่นนี่เขาไปเก็บนะเนาะ
มันบ่งาม
อืมมีแต่น้อยๆแบบนี้บ่แม่นที่เขาไปเก็บ
นี่นี่แหละพี่น้อง
นี่แหละพี่น้อง
ผักน้ำโอ้หัวกินมันหัวมาทั้งงัวทั้งคนคนก็มักงัวก็มัก
นี่เด้ นี่แหละผักน้ำมัน
อยู่บ้านเฮาบ่ได้มีเลยพี่น้องเอ้
อืม
ยน้อยๆหนึ่งเก็บเรียบนี่แหละได้มือนะบ่ได้
เบิ่งไปนำกันเปิดเพลินพี่น้องเอ้ย <coughs> บ้านพี่น้องเอิ้นว่าผักปีสังมีอยู่บ่ลมลมพี่น้องเอ้ยตอนนี้นะคล้ายๆว่าฝนสิตกเพราะว่าลมคัดฝนแน่ๆเลย
เออก็อันนี้ใช่
นั่นเด้นะบ่เห็นอีกเพราะว่า
เห็นเลยนะอืม
น้ำไม้ยังอันนั้น
ไม้บงแถวนี้มีแต่ไม้ไม้บงเยอะๆโอ้โอ้
น้ำน้ำ
เสียภาษา
เอาเสียมเข้าไปเด็กเข้าไปบ่ออกมาได้สุดนี่บ่แม่นสุดมาหากินเด้อพี่น้องเด้อสุดมาเวียกมางานเด้อเนาะก็เลยถือโอกาส
ไม้บง
มาอยู่หากินเลย
หากินอยู่บ้านใหม่ของเฮา
หากินอยู่บ้านใหม่เฮือนใหม่ของเฮาพี่ละ
ว่ามันสิออกอยู่บ่
เด้ผักน้ำพี่น้องเอ้ยยอดงามๆนี่ยอดอ่อนๆงามๆเหลืองัวกินกับคนกิน <laughs> คักอีหลีเรื่องงัวกินกับคนกิน แถวบ้านเฮาบ่มีดอกพี่น้องเอ้ย บ้านโนนหังก็บ่มีคือกันเด้แบบนี้นะ มีแต่อยู่คำสมิงนะดงคำสมิงนะเด้ ที่เฮาไปเอาหมากยาง ไปเอาหมากยางไปเอาหมากแงว เอาหมากไฟน่ะแหม แต่ว่านี่บ่หลาย มันน้อย มันบ่ใหญ่คือแนวนี้ ถ้าสิลงมาบ่
มาพักหาแบบซ้ายหัวแล้ว ลง งามบ่พี่น้อง
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้ย
โอ้ยตกกระปัง
เอาแต่ถุงยางแต่ทุกบ่ใส่ ใส่เจ้าหน่อไม้ข่อย
นางขุดหน่อไม้ อืม อืม
โอ้ มาบ่ทันเขาดอกมาเสร็จมาสวยเขาไปแกงที่เบิดเลย
อืม
โตเฮาก็มา เด้พี่น้อง งามบ่ อ่อนๆเนาะพอดีแซ่บ
อืม สิเด้อ นางว่านางเห็นหน่อไม้
ไม่บงเลยพี่น้อง
สองตู้เลยซะบ่
เดี๋ยว ไม่บง มันจะเอาได้หรือบ่
ปาดเจ้า สะบันหนังเอาคักแท้
ว่า หาหน่อไม้มันต้องนั่งค่ะ โอ้ยมันใส่ที่ใดแต่ปลายมันเลย ไปเจ้าเลยเดี๋ยวเดี๋ยว
สายเบิ่งฮะ โอ้โหหน่อบักใหญ่หนึ่ง
ไม่บงพี่น้อง
เป็นหน่อเลยเนาะ
ไม่บง
ส่วนบ่เฮาเห็นแหนงมันแหละเดี๋ยวนี้ จะให้ข่อยซะบ่ เก็บผักน้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ย หน่อไม้นี่บ่ได้ก็สร้างได้ เป็นลมเป็นฝนมานี่ มืดฟ้ามืดฝนมาเลยลม ย่านเด้ กาบ่แอกแอกแอกเนี่ย ยอดบักใหญ่หนึ่งตัวนี้ สมชื่อผักน้ำนี่แหละนี่เป็นน้ำนี่ แต่ว่ากินได้สบายเพราะว่าน้ำมันอ่อน สะออนน้ำนี่ใสคักพี่น้องเอ้ย โอ้ ป่า โอ้ โอ้ย ผักหนามตอดมือ หน่อไม้ แหนงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย แหนงหน่อไม้บง อืม ฮอยคนหรือฮอยควายเลยกินนี่บ่ฮู้พี่น้องเอ้ย งัวบ่หรืออิหยังกินนี่แหละ มันจังเหี้ยนเบิด เห็นว่าใบมันน่ะเหี้ยนเบิดเลย หึ โอ้ย ถ้ามันแก่ก็เจ็บขนาดเลย น้ำมันปัก ใส่ถุงมือยังบ่อยู่เลย เบิ่งอารมณ์นะพี่น้องเอ้ย เนาะ ลมลมลมพายุเข้าบ่หรือจังใด สิได้เมื่อแล้วแหละบัดนี้ ตรงนี้สิเป็นไร่อ้อยเก่าเขาเจ้าพี่น้องเอ้ย เนาะ ตรงนี้สิเป็นไร่อ้อยผู้พ้นมาเลยทางน่ะ ผู้พ้นตกทางน่ะ มืดฟ้ามืดฝนไหลบีบอยู่ สิได้เมื่อแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้
พอแล้วพี่น้องเอ้ย สิไปหาหน่อไม้มันก็บ่ได้ไปดอกมันลมขนาดนี้เป็นตาย้าน
อืมเป็นตาย้านเนาะ
เข้าป่าเข้าดงว่าเอาก็สิได้แต่ผักน้ำนี่แหละ
อยู่ในโคกในป่าซ้ำ เราจะพักน้ำกันหน่อไม้น้อยหนึ่ง ใส่ใส่เปิดทงให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆเบิ่งชัดๆเบิ่งดู อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้องเอ้ยผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาชมคลิปนี้ก็ดี
เด้
กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจ
เอาเบิ่งลองทำเบิ่งก็ได้
พอดีได้ลวกกินเทื่อหนึ่งเนาะ
อ่า ยอดงาม
โซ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  ไว้ได้
เด้พี่น้องผักน้ำก็สิประมาณนี้แหละ
อืม
เนาะหนึ่งก็กินกับปุ่น
ใส่เบิ่งให้เบิ่งใกล้ๆเดี๋ยวผักน้ำเป็นแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย
เด้
เนาะกดไลค์กดแชร์พี่น้องเอ้ยอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุทุกคนแต่เจ็บแต่จนร่ำรวยร่ำรวยไปแล้วสบายดีสบายดีพี่น้องเอ้ย
กดไลค์กดไลค์กดไลค์แล้ว <laughs> สบายดี
บ่ไหวแล้ว ต่อพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งบรรยากาศภายในเมืองกันบัดนี้เนาะ หลังจากที่ไปหา หาน่ะ หาหน่อไม้ เก็บผักน้ำพี่น้องเอ้ย มันจะเป็นฟ้าลมฝนตกฝนตกอีหลีตกมานำทางนี่แหละเนาะ ตกมานำทาง เขาว่าศิลาอะไรบ่ล่าออกมาเก็บภาพกันในเมืองให้พี่น้องเบิ่งก่อน เนาะฝนตกมานำทางพี่น้องเอ้ย อืมฝนตกมานำทางตกตั้งแต่หน้าทรายเข้ามา ตกแห้งขนาดเลยแต่มาฮอดเซโนนี่บัดหยุด เนาะมีด่านอยู่สองด่านที่เข้ามานี่ก็ดี อยู่หน้าทรายด่านหนึ่งแล้วก็อยู่เซโนนี่ด่านหนึ่ง รถโล่งปานยังพี่น้องเอ้ยถนนหนทางปกติเนาะห้านขายเลขอันนี้ ขายเลขสี่โตห้าโตอ้าวเลขอีหยังเนาะสี่โตห้าโตก็มี โอเคพี่น้องเอ้ย ไปแล้วเด้อบัดนี้เด้อสบายดีสบายดีเอาไว้พอใหม่คลิปหน้าพุ่นแหละ